เหนียวสนิทว่า โอ้โห ร้อนๆ อยู่เลยนะคะนี่ กินเหมือนหนีพาน้องไปเล่นวัดพุ้นละค่ะ เรามา ไม่ต้องชิมเลยนะคะ เพราะว่าหยังติ ปลากระป๋องกับปลาร้านี่เอาอยู่นะคะ แค่นี้เอาอยู่จริงๆ เบิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงแจ๋วๆ มาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะ วันนี้เราจะมากินข้าวเหมือนเดิมนะคะ ให้เห็นแบบนี้เลยก็คือยำปลากระป๋องนั่นเองค่ะมื้อเจ้าค่ะ อยากกินข้าวเหนียวกับผักกับปลากระป๋องปลาแดกปลาร้าคือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ผักนางข้างเคียงของเราเฮาก็สิมีบักเขือ มะแข้งหรือมะเขือพวงนะคะ แรดิช แล้วก็ผักใส่อันอะไรเอ่ย ยำปลากระป๋องนะคะ ปลากระป๋องนี่แอนใช้เป็นแบบป่นนะคะ แบบมุนๆ คือเก่านั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ บ่ใส่เป็นแบบโตนะคะ เหลียวเห็นอยู่เนาะ นี่ค่ะ เอามายำกันเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ปลากระป๋องมันจะมีอยู่สองอย่างให้เลือกนะคะ อันนี้สิเป็นแบบป่นๆ นะแม่ค่ะ ป่นๆ หรือเป็นผงๆ นั่นแหละค่ะมื้อเจ้าค่ะ ถ้าเป็นแบบตัวก็จะเหมือนปลากระป๋องบ้านเราที่เป็นตัวเลยนะคะ ขออนุญาตนั่งนักเลงคือเก่าเด้อค่ะเด้อ นั่งสำรวจนั่งนักเลงคือเก่านั่นแหละค่ะ แล้วเรามาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ ปลากระป๋องที่นี่นะคะ สินัวมากมายเลยค่ะ เราไม่ต้องไปใส่ผงชูรส หรือใครอยากใส่ก็ใส่ได้นะคะ อันนี้คือพริกนะคะ พริกแอนจะใช้เป็นพริกหั่นกับหอมนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ทีเด็ดนะคะ หอมค่ะ หอมหั่นนะคะ หอมป้อม หอมซี่ของเฮานั่นแหละค่ะ จากนั้นนะคะ มะนาวบีบลงไปค่ะ ชอบเปรี้ยวใส่เปรี้ยว ไม่ชอบเปรี้ยวไม่ต้องใส่เปรี้ยวนะคะ ได้คือเก่าค่ะ ไม่มีอะไรเสียหายนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยเนาะค่ะ แล้วเราจะตามด้วยสูตรเด็ดของเรา ฝาสีส้มเหมือนเดิมนะคะ อย่างงงนะคะว่า อุ้ย ยำปลากระป๋องทำไมต้องใส่ปลาร้า เพราะว่าชีวิตเราขาดปลาร้าไม่ได้ค่ะ <laughs> เอาแบบตรงๆ ง่ายๆ เลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ขออนุญาตนั่งแบบนักเลงเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ โอ้ย กลืนน้ำลายเอือกๆ ค่ะ แซ่บคือเก่าค่ะมื้อเจ้าค่ะ นี่ค่ะ นะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆ ยำเอาทีหลังนะคะ เป็นจังไดคะ ค่ะ ง่ายๆ สไตล์สาวอุดรนะคะ กินอยู่ง่ายๆ สไตล์สาวอุดรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยำปลากระป๋องหรืออะไร เราก็มาแบบง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตามด้วยทีเด็ดของเรานะคะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียว ดูข้าวเหนียวของเราค่ะ ข้าวเหนียวกับเหนียวสมซื่ออีหลีเด้อค่ะหมู่เจ้า เหนียวสนิทว่า โอ้โห ร้อนๆอยู่เลยนะคะนี่ กินเหมือนหนีพาน้องไปเล่นวัดพุ้นละค่ะ เรามาไม่ต้องชิมเลยนะคะ เพราะว่าหยังติ ปลากระป๋องกับปลาร้านี่เอาอยู่นะคะ แค่นี้เอาอยู่จริงๆ เบิ่งค่ะ สุดยอด ใบบัวบกนะคะ มะเขือ ใบบัวบกเนี่ยกินกับอาหารอีสานอร่อยมากนะคะ ลาบสุกด้วย โอ้ยครับ โอ้ย ต่างประเทศนี่ แถบเรานี่ สิเป็นปลาลัก ปลาแซลมอนนะหมู่เจ้า ถ้าใครชอบกินแบบดิบๆ ตำซั่ว ตำมั่ว ใส่แซลมอน แซลมอน แซลมอนดองแบบนี้ ไปเวอร์เลยนะคะ แต่แอนน่ะไม่กินดิบแม่ค่ะหมู่เจ้าค่ะ แอนเลยเอามาทำคลิปไม่สวย เพราะว่าเฮาว่ากินแล้วบาน จะเอามาทำเป็นเมนูสุกๆ เหมือนมันบ่ค่อยงามปานใดค่ะ แซลมอนดอง แซลมอนดองก็กินไม่เป็นนะคะ มันดิบ เดี๋ยวจะไปหัดกินอยู่ เพราะว่าตอนนี้บอกตรงๆเลยค่ะว่า หัดแล้วแต่ไปไม่รอดค่ะ ถ้าเป็นเมนูสุกๆหรืออะไรแบบนี้นะสู้ตายค่ะ ดูเหมือนเป็นคนง่ายๆแต่ว่ายาก <laughs> ซูศอกซูซีนี่ก็ไม่กินนะคะถ้าเป็นนั่น กินดิบที่เขาใส่เป็นกุ้งสุกเป็นจังสิแต่ว่าปลาแซลมอนดิบนี่คือบ่กินเลย <laughs> แต่ให้ถามว่าชอบไหมบ่ค่ะบ่สู้ปลาแดกเฮา ถ้าเมนูแบบนี้เนี่ย ถึงไหนถึงกันค่ะ คัน ว่ากันเนาะค่ะเนาะคนเรากินไม่เหมือนกัน คนเรากินไม่เหมือนกัน น้องจะยำปลาหมึกนั่นเด็กๆเขาจะยำปลาหมึกเขาบ่กินเมนูแบบนี้ค่ะ แรดิชที่นี่อ่ะ ถูกมาก บ่คือบ้านเฮาค่ะ5 คนนี่อันกินอยู่หลายวันแล้วนั่นนี่แรดิช ก็บ่หมด ถูกหลายถูกแห้งค่ะ เราถามว่า แล้วอะไรแพง นี่ค่ะ แพง ปลาร้า ปลาร้าแพงกว่าปลาลักนะคะ แพงกว่าแซลมอนพุ่นล่ะค่ะมื้อเจ้าค่ะ อย่างเมนูปลาลักเนี่ยจะเปรียบเทียบให้ฟังนะ ปลาแซลมอนน่ะ ไม่ถึง200คนก็กินได้แล้วนะคะ แต่ว่าเมนูอีสานเนี่ยถามมา แบบนี้ ถึง200คนไหมไกลค่ะ เปิ้นใส่แนวกระดาษที่ซูมาให้ มากกว่า200คนเลยนะคะ เขาว่าหยังคือแพงเตะ เมนูอีสานเราเนี่ย หอมแดงเนี่ย หอมไทยเนี่ย แพงกว่าหอมที่นี่เขาหลายเท่าตัวนะคะ แล้ว มะเขือพวง ก็แพงกว่าแรดิชมากหลายเท่าตัวแรดิชนี่5โคนเองนะคะ แต่อันนี้นี่100กว่าค่ะ มะเขืออีก บ่ถือค่ะเมนูอีสานในต่างประเทศบ่ถือ แต่ก็ต้องกินนะคะ อย่างข้าวเหนียวนี่ก็ไม่ใช่ถูกๆนะคะ ต่างประเทศน่ะข้าวเหนียวแพงกว่าข้าวเจ้านะคะข้าวสวยน่ะ แอนยังชอบพูดกับแม่เลยว่าทำไมข้าวเหนียวต่างประเทศน่ะแพง แต่มาอยู่บ้านเราน่ะถูกถูก แต่ปลากระป๋องนี่ไม่แพง ปลากระป๋องถูก ปลาเป็นของสวีเดนค่ะ ปลากระป๋องนี้ไม่ใช่ไทยนะคะ แล้วยังตบท้ายไปด้วยผักหอมป้อมอีกนะคะผักชีบ้านเราน่ะก็แพงนะคะ ว่ากันไปแล้วนะคะ ใบบัวบกนี้ก็ไปปลูกหลังร้านไม่ได้นะคะ แซ่บ ข้าวเหนียวครับ แซ่บ แซ่บแห้งเจ้า ใบบัวบกเนี่ย กินกับหยังก็แซ่บกับลาบก็แซ่บ ถ้าเป็นอาหารอีสานนะ ไม่ติดเลย พริก สุดยอดมาก สุดยอดมากเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ ยำปลากระป๋องสไตล์สาวอุดรแซ่บคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ นั่งแบบนักเลง นั่งแบบสำรวจมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตาม กดแชร์สาวอุดรนำเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ